สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาขอคำแนะนำจากผู้มีความรู้ครับผมก็คือเนื่องจากวันนี้ผมจะมาทำการทาสีใหม่ทับสีเก่านะครับ ก็เลยอยากจะมาขอคำแนะนำสำหรับผู้ที่มีความรู้นะครับว่าการที่ผมทาแบบนี้ถูกต้องไหมการที่ผมทาสีแบบนี้ ถูกไหมหรือว่าจะมีอะไรตามมาหรือเปล่าก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแนะนำด้วยนะครับขออย่าลืมนะครับฝากเข้ามาคอมเมนต์แนะนำด้วยว่าทาสีแบบผมนี้ถูกต้องหรือไม่ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสีเดิมนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็ผมจะมาทาแบบไหนนะครับไปดูกันครับ ครับก็นี่คือสีเดิมภายในห้องฮะมันจะมีเก่าฮะแต่มันจะสีเดิมมันจะเป็นสีนี้นะครับแล้วก็รวมถึงผมก็จะทำการทาสีซึ่งผมมีเหลืออยู่สีผมจะเป็นสีออกน้ำเงินนะฮะผมก็จะทำการทาสีใหม่ก็เลยมาขอคำแนะนำจากผู้ที่มีความรู้นะครับว่าโดยที่ผมจะทาสีทับไปเลยเนี่ยมีผลดีหรือผลไม่ดียังไงครับตามมาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเมื่อผมทาสีใหม่ทับสีเก่าโดยที่ว่าผมไม่มีความรู้ว่าต้องทำอย่างไรบ้างก็ใครมีความรู้ก็อย่าลืมเข้ามาแนะนำมาคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับว่าการที่ของผมทำนั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะไปผสมสีกันครับครับก็สีใหม่นั้นผมมีอยู่เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ผมจะนำสีใหม่ตัวนี้ไปทาทับสีเก่า ของเดิมคือสีชมพูโดยที่ว่าเป็นการเริ่มทาครั้งแรกครับผมไม่รู้ว่าการทาสีของผมนั้นจะถูกต้องหรือเปล่าถ้าทุกท่านมีคอมเมนต์มีความคิดเห็นดีๆก็อย่าลืมเข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับว่าการทาสีผมแบบนี้ถูกต้องหรือไม่นะครับอย่าลืมนะครับฝากเข้ามา แสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นความรู้แนวทางด้วยครับ ก่อนอื่นผมก็ทำการผสมสีก่อนนะครับ ครับก็วันนี้ ก็มาดูมือใหม่หัดทาสีนะครับ หากท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปด้วยนะครับว่าการที่ทาสีของผมแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าต้องทาแบบไหนอย่างไรก็ฝากให้ข้อคิดคำแนะนำผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ใครเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไปทาดูครับก็พูดง่ายๆผมจะลองทาตามที่ความรู้สึกของผมนะครับการทาสีใหม่ทับสีเก่านั้นต้องทาอย่างไรครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเริ่มจากตรงจุดไหนผมเริ่มตรงกลางก่อนเลยครับผมเริ่มตรงกลางนี่ไปก่อนเลยครับล่างขึ้นบนไปก่อนเลยครับผม จะเอาจากล่างขึ้นบนไปก่อนเลยครับผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ เอาจากล่างนี่ขึ้นบนไปก่อนเลยครับ ผมก็จะทาจากล่างขึ้นไปบนแบบนี้นะครับแล้วก็จะทาไปครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะติดให้หรือเปล่าครับเพราะว่าระหว่างสีคนละสีครับสีใหม่นั้นเป็นสีน้ำเงินส่วนสีเก่านั้นจะเป็นสีชมพูนะครับ ผมจะทาทับเข้าไปเลยครับแต่ไม่รู้ว่าจะติดให้ผมไหม แต่ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมมาเข้ามาแสดงความคิดเห็นแนะนำผมด้วยนะครับว่าการทาสีแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่านี่คือการทาสีด้วยความรู้สึกส่วนตัวผมเองล้วนๆเลยครับไม่มีความรู้เรื่องช่างทาสีมาก่อนเลยครับก็เลยใครที่มี ความรู้ด้านทาสีก็เข้ามาแนะนำเข้ามาคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับแสดงความคิดเห็นให้ผมด้วยนะครับว่าทาสีแบบนี้ เป็นการทาสีที่ถูกต้องหรือเปล่าครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทาสีของผมวันนี้ก็ หลังจากใช้ลูกกลิ้งทาก็แหม <laughs> อาจจะนานไปนิดนึงสำหรับมือใหม่คงไม่ว่ากันนะครับก็หลังจากผมทาสีรอบแรกไปแล้วผมก็จะรอสีรอบแรกนั้นแห้งไปก่อนแล้วก็ผมก็จะย้ำหรือว่าจะทาซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อจะลบรอยสีเดิมนั้นให้จางไปแล้วก็ให้เห็นสีใหม่นั้นชัดขึ้นครับผมช่วงที่รอนั้นผมก็จะนำแปรงนะฮะมาเก็บพวกขอบต่างๆเนี่ยในส่วนที่ลูกกลิ้งทาไม่ได้ผมก็จะใช้แปรงเก็บนะฮะคือส่วนพวกนี้ส่วนตามขอบต่างๆฮะขอบพวกนี้ผมก็จะใช้แปรงในการเก็บนะฮะมีขอบพวกนี้ก็คือลูกกลิ้งมันไม่สามารถที่จะทาได้นะฮะ ผมก็จะใช้ แปรงในการเก็บ ขอบต่างๆนะครับผม ก็อย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องฝากนิดนึงว่าสำหรับใครที่มีความรู้ เรื่องการทาสีก็อย่าลืมเข้ามาแนะนำแสดงความคิดเห็นให้ผมด้วยนะครับว่าการทาสีของครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างโดยที่ว่าหนึ่งผมก็มีทำความสะอาดนิดหน่อยฮะก็มีการทำความสะอาดของพื้นผิวแล้วก็ทาสีใหม่ทับสีเก่าเข้าไปเลยส่วนใครที่มีความรู้เก่งๆมีประสบการณ์เรื่องการทาสีมาก็อย่าลืมเข้ามาแนะนำให้ผมด้วยนะครับแล้วก็นี่คือสำหรับการทาสีเองห้องนี้ และหลายคนบอกว่าต้องสงสัยว่าทำไมผมไม่จ้างคนทาเมื่อเราทาไม่เป็นก็ต้องผมบอกตรงๆว่า ห้องนี้หนึ่งห้องเนี่ยมันกว้างอยู่ประมาณ3เมตร50คูณ4เมตรผมเคยให้ช่างมาตีราคาแล้วเขาคิดค่าห้องละ 3,000 บาท แต่เขาบอกว่าห้องละ 3,000 บาทนี่คือค่าแรงอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเอาสีด้วยเขาคิดห้องละ 6,000 บาทให้เขาซื้อสีด้วยผมเลยบอกว่าแหมห้องละ 3,000 บาทเลยเหรอ ค่าแรงอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นรวมทุกอย่างก็เขาเอาห้องละ 6,000 บาทผมก็เลยว่าคงสู้ไม่ไหวก็เลย ตัดสินใจลองทาเองดูครับผมก็ทามาอย่างที่เห็นนี่นะฮะตรงไหนมีจุดที่ บกพร่องตรงไหนที่มีข้อผิดพลาดท่านใดที่มีความรู้ก็อย่าลืมเข้ามาแนะนำให้ผมด้วยนะครับว่าการทาสีสำหรับมือใหม่ผมครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผมนี่คือด้วยเหตุผลที่ว่า ทำไมเราต้องเรียนรู้ในการทาสีเองเพราะอะไรฮะเพราะว่าหนึ่งค่าช่างค่อนข้างจะแพงแล้วก็บางครั้งเราก็หาช่างยาก ช่างที่จะมาทาสีเนี่ยค่อนข้างจะยากก็เลยต้องหัดทำเองหัดเรียนรู้เองส่วนใครที่มีความรู้ก็อย่าลืมเข้ามาแนะนำให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกันฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ผมด้วยนะครับอย่าลืมแล้วกัน